ทีเดียว ใกล้แล้วใกล้แล้ว ให้น้องนั่งสมาธิ <laughs> เอา นั่งสมาธิก็จะถือกินหมูน้องก็สิมื่นตาล่ะ
เด้อ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว นับถอยหลังได้เลย ใกล้แล้วใกล้แล้ว เดี๋ยวยายสินับถอยหลังให้
หนึ่งสองสามสิบ
สิบ
เก้า
เก้า
แปด เจ็ด หก ห้า สี่สามสองหนึ่งศูนย์
สองหนึ่งศูนย์ลืมตา เก่งมากป้าดอีหลาเก่งแต่ว่า
แล้วนอนแล้วนอนหลับ
เอ๊ะอีหยังก่อ
แล้วนอนหลับ
ลานอนหลับ
สมาธิ
นั่งสมาธิจนนอนหลับ พี่ไอายตั้งไว้สี่นาทีใช่ไหมคะลูก
ห้าค่ะ
ห้านาทีเลยนะเมื่อกี้เนี่ยมิลินเก่งมากลูกโอ้เก่งแต่ว่า
อุ้ยน้ำหมูที่เหนียวอ่ะ
เดี๋ยวดูปซี่กับสิมีกิจกรรมอันนี้ฮะ
หมู
ขนม
หมู
หมู อ่ะ โอ้ยนั่งสมาธิแล้วแล้วหิวหมูนะ
เดี๋ยว
มิตรโคกอีหลานเอาบ่
เอาหมู
เอายัง
เอาหมู
กูสูนแต่เนาะ
รถ
เดี๋ยวยายกินคำหนึ่ง
ไม่
โอ้ยซิมเนาะเอา
ได้ไปท่านไหน
ข้าก่อน เอานี่เข้า
พี่เอาคืนพี่ลินไง
อืม
ครั้งก่อนพี่ลินกินจุ้งพี่อายหมดพี่อายได้กินสามตัว
อืม
ครั้งนี้พี่อายกินโครง
อืมวันนี้พี่ไอกินกี่ตัว
อุ้ยนับไม่ได้
กินเยอะ <laughs> กินเยอะกว่าน้องวันนี้ <laughs> อยากกินประทัดน้อง <laughs> วันก่อนน้องกินเหมือนเหลือสามตัวพี่ไอได้กินสามตัว <coughs> วันนี้กินซ้ำกันพี่กินซ้ำกัน เอาอะไรลูก เอาเอาเอาน้ำไม่เย็นเราไปเปลี่ยนกับพ่อแม่ก็ได้ถ้าหนูจะกินน้ำเย็นนะลูก
อู้
อืม ส่วนอยู่วัดก็บ่มแบบ
ได้คือแบบเอา
บ่มใส่เข่าแม่ <laughs> สวัสดีค่ะ พาหลานกินข้าวแรงค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อนเพื่อน
เพื่อนคือใจจากกางเกงแก่อายเพื่อนคือว่าใจกางเกง
นั่งนี่ดิ ฮุกกิน
อืมนั่งดีๆ ห้ามเอาห้ามเอามือเช็ดที่นอนแบบนี้นะคะโอเคไหมคะโอเค
แม่มันบอกให้น้องนั่งดีๆเจ้าของเนี่ย
ไม่ไม่รู้ยังว่ากินข้าวกับมามี รู้แล้ว
มั้ง
นี่ร้านร้านยางสบายเพราะมีแผลไม่หยังค่ะ สบายใจได้ค่ะ
ปวดที่บอกกัน
อันนี้เป็นแผลเก่านะคะ
อืม
แผลเก่า
อืม
อันนี้เตะบอล
อืม
เตะบอลละหมื่น ช่วงนี้เตะบอลอัน
ตอนแรกๆเลยไปหามือมาเองแบบ
บอกแม่แม่เขากลุ่มน้ำที่ยี่สิบแล้วปะ
อย่าแม่เขากลุ่มในนะคะวันที่ยี่สิบนะคะกลุ่มเปลี่ยนนะคะราคาบาทร้อยหาเก้าบาทค่ะ
ร้อยห้าสิบเก้า
ค่ะค่ะฟังหนูเดาเอา
ผิดหวังไหมถ้าเข้ามา ผิดหวังไหมถ้าเข้ามา
ไม่ไม่ผิดหวังค่ะรับรองว่าสนุกค่ะสนุกค่ะสนุกค่ะ
อาบุญบังไฟเรือนกอ่ะ
รับรองว่าสนุกค่ะ
อาบุญบังไฟนก
สนุกด้วยค่ะพี่น้องสนุกค่ะ
อืม เออคำว่าคำว่ามันตก ตกทางเรื่อง เรื่องน้อย
รู้จักไหนไลออน
เว้ยเว้ยเว้ย
เอ่อเจ้าขอโอ้ยบ่เห็นหุงบ่ได้ใส่แว่นตา
อืม อืม
เข้าไปรอแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะมันไม่มองไม่เห็นเจ้า เจ้าจอมยุทธหลานป้าโอ้ <laughs> ยิ้มนะ ป้า
และตู่กับกอง
จอมยุทธแบบไหนป้าออนก็เลยเอิ้นจอมยุทธ
ใน TikTok
ไว้ใช่จ๋อใช่
ใน TikTok ไง
นี่คือจอมหยุดและ ตามือตาเราเล่นนี่โอ้
นี่ เออ อ่ะจอมจอมยุทธแปลว่าไหนว่าด้วยเอา นี่คืออะไรคะ
นี่คือจอมหยุดและ
เออ
ตาเรามือตาเราเล่นนี่โอ้ย เนี่ยงองสักมือ ขี่ตัวนะคะขี่ตัว
โอ๊ย
ไม่ได้เลี้ยงเนาะ
สมัครแจได้ไผดอก
ทำไมแจ๊ได้ย่าย
แน่สมัครแจได้ย้ายเพิ่นวะ <laughs> กินหลายๆฝ่ายังไง
เป่าอ้วนแล้ว
ยายจะพาไปร่ำหาเงิน
เป่าอ้วน ถึงไงพอใจอายแล้ว
สิไงพ่อแม่ไอ เอ้ไอไงแล้ว
ก็จะง่ายพอใจอายแล้ว
อืมอืมอืม
ขอโทษนะคะเมื่อกี้หนูเลอค่ะ
อืมอืม เจ้าซื้อบัตรเขาเด้อพี่น้อง ซื้อบัตรเขากลุ่มปิดค่ะ เริ่ม อี พี แรกอยากจะทราบว่าใครที่จะมานั่งเป็นกำลังใจใน อี พี แรกของเรานะคะสำหรับปีที่ห้า
ไอ้มองจำเลย
พอแล้วพอแล้วสองแผ่นพอค่ะโอ้ยนายหลานเนี่ย
เป็นไร เริ่มปวดแล้วเหรอ
นั่นเซ็ตหน่อยๆบันนี้
อ๋อไม่ออกเลยค่ะ
ไปกินน้ำก็ลูกกินน้ำก่อนค่ะกินน้ำก่อนค่ะค่อยเต้นค่ะโอ้ยเนาะลูกเต่าเดาดัก
น้ำน้ำในนี้ก็ได้น้ำในนั้นยังไม่เย็น
ขอบคุณค่ะ โอเคนะคะกินข้าวก่อนนะคะลานอิ่มแล้วย้ายกินบันนี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะคะแม่แม่สวัสดีค่ะ
<laughs>
ไม่ลินมานี้
มิลินมาบัดดีก่อนจะฝ่าใส่รองเท้าย่ายมานี่สักก่อนมาบัดดีค่ะก่อน
มา
สวัสดีค่ะ
ห้ามดูสะดือน้องนะคะสะดือน้องไม่สวยเอาสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพูดด้วยสวัสดีค่ะ
วันที่ยี่สิบเข้ากลุ่มปิดนะคะบอกแม่แม่สิ
วันที่ยี่สิบเข้ากลุ่มปิดนะคะ ลูกเออ
<laughs>